กางเกงยีนส์ที่เราสวมใส่อยู่ทุกวันนี้ โดยเฉพาะกางเกงยีนส์ลีวายส์ตัวเก่ง มีจุดเริ่มต้นมาจากไหนกันนะ แล้วใครคือผู้คิดค้นมันขึ้นมา เรื่องราวของเขานั้นน่าตื่นเต้นยิ่งกว่านิยาย
วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อ สองร้อย กว่าปีที่แล้ว ไปรู้จักกับเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเลิฟ สตราสเขาเกิดที่ประเทศเยอรมนี ในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย พ่อของเลิฟเป็นคนขายอุปกรณ์เย็บผ้า ที่ต้องเดินเคาะประตูขายของไปตามบ้าน ส่วนแม่ของเขาก็ดูแลลูกๆถึง เจ็ด คน พวกเขาต้องอาศัยอยู่ในห้องเล็กๆ แค่ห้องนั่งเล่น ห้องครัว และก็ห้องนอนห้องเดียวเท่านั้นเอง
ที่เยอรมนีในตอนนั้น ผู้คนไม่ได้เป็นมิตรกับครอบครัวของเลิฟสักเท่าไหร่ เพราะเลิฟกับครอบครัวเป็นชาวยิว รัฐบาลเองก็ไม่ค่อยชอบคนยิวเท่าไหร่ ถูกจำกัดไปหมดทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องงาน เรื่องที่อยู่ แถมยังต้องจ่ายภาษีแพงกว่าคนอื่นด้วยนะ ชีวิตมันไม่ง่ายเลยจริงๆ พี่ชายสองคนของลบเลยตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อเมริกาครับ ที่เมืองนิวยอร์ก เพราะที่นั่นกำลังเติบโต มีงานเยอะแยะเลย และแน่นอนว่าครอบครัวของลบก็อยากจะไปที่นั่นเหมือนกันครับ แต่การจะย้ายประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องรอขออนุญาตจากรัฐบาลตั้งปีกว่านะพอได้รับอนุญาตแล้ว ลบตอนอายุ สิบเก้า ปี กับแม่และพี่สาวอีกสองคน ก็พากันลงเรือลำใหญ่ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังอเมริกาครับ แต่ไม่ได้นั่งแบบสบายๆนะครับ ต้องไปอยู่ในห้องใต้ท้องเรือที่อับๆ แถมเบียดเสียดกันสุดๆเลยล่ะ ลองนึกภาพดูสิครับว่าจะลำบากขนาดไหน
หลังจากเดินทางมาหลายสัปดาห์ ในที่สุดเรือก็มาถึงเมืองนิวยอร์ก พอมาถึงอเมริกาปุ๊บ เลิฟก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลีวายครับ ส่วนพี่ๆก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกัน ที่นี่ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทองเหมือนเมื่อก่อน แถมรัฐบาลก็ไม่ได้กดขี่เหมือนที่เยอรมนีแล้วด้วย
ลีวายมาทำงานในร้านขายอุปกรณ์เย็บผ้าของพี่ชายครับ ชีวิตก็ดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งลีวายอายุเกือบ ยี่สิบสี่ ปี เขาก็ได้เป็นพลเมืองอเมริกันเต็มตัวแล้วครับ และในเวลานั้นเองก็มีข่าวใหญ่มากๆแพร่สะพัดไปทั่ว นั่นคือมีการพบทองคำที่แคลิฟอร์เนียครับ ผู้คนมากมายต่างพากันแห่ไปที่นั่น เพื่อหวังจะรวยกันยกใหญ่เลย
แต่รู้ไหมครับว่าลีวายไม่ได้ไปขุดทองนะ เขาฉลาดกว่านั้นเยอะเลยครับ เขารู้ว่านักขุดทองน่ะต้องการเสื้อผ้าที่ทนทานมากๆ เขาเลยมองเห็นโอกาสครับว่า ถ้าเขาไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าที่ซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นเมืองใกล้ๆที่เจอทองคำนั่นแหละ ร้านของเขานี่แหละ จะเป็นร้านแรกๆ ที่มีของแบบนี้ให้ทุกคนเลย สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ
ลีวายเลยตัดสินใจออกเดินทางด้วยเรืออีกครั้งครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนเต็มๆ เขาก็มาถึงซานฟรานซิสโกในเดือนมีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ครับ พอมาถึงปุ๊บ เขาก็เปิดร้านขายเสื้อผ้าและอุปกรณ์เย็บผ้าทันทีครับ และตั้งชื่อบริษัทว่า Levi Strauss and Company ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือนักขุดทองนี่แหละครับ บางทีจ่ายเงินด้วยทองคำก็มีนะ
แต่สิ่งที่ทำให้ร้านของลีวายแตกต่างจากร้านอื่นก็คือ เขาซื่อสัตย์กับลูกค้ามากๆครับ เพราะเขาเคยลำบากมาก่อน เขาเลยไม่อยากให้ใครต้องเจอแบบนั้น เขาคอยตรวจสอบคุณภาพสินค้าของตัวเองเสมอ ให้แน่ใจว่าลูกค้าจะได้ของดีมีคุณภาพจริงๆ ลูกค้าทุกคนเลยไว้ใจลีวายและมาซื้อของกับเขาเป็นประจำทำให้ธุรกิจของเขารุ่งเรืองมากๆเลยครับ
จนกระทั่งปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ ชีวิตของลีวายก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อเขาได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง จากช่างตัดเสื้อคนหนึ่ง ชื่อว่าจาคอบเดวิดครับ จาคอบเป็นลูกค้าที่สั่งผ้าเดนิมไปตัดกางเกงให้คนงานเหมืองใส่ครับ แต่ปัญหาคือกางเกงที่ตัดไปน่ะ กระเป๋าขาดง่ายมากเลย โดยเฉพาะเวลาที่คนงานเอาอุปกรณ์หนักๆใส่กระเป๋า แต่จาคอบบอกลีวายว่า เขาคิดวิธีแก้ได้แล้ว เขาลองเอาหมุดเล็กๆ ไปตอกย้ำตรงรอบๆกระเป๋ากางเกงและด้านหน้าครับ โอ้ ว้าว มัน work มากเลยครับ กระเป๋ากางเกงทนทานขึ้นเยอะเลย แถมยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนด้วยนะ กางเกงแบบนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยครับ
จาคอบอยากจดสิทธิบัตรกางเกงที่เขาคิดขึ้นมา แต่เขาไม่มีเงินมากพอครับ เขาเลยมาขอให้ลีวายช่วย ลีวายฉลาดมากๆครับ เขามองเห็นโอกาสใหญ่เลย และตกลงที่จะช่วยจาคอบ
และแล้วในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปีคศ หนึ่งแปดเจ็ดสาม Blue Jeans หรือกางเกงยีนส์ในแบบที่เราคุ้นเคยกัน ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วครับ ลีวายได้เปิดโรงงานผลิตกางเกงที่ซานฟรานซิสโก ส่วนจาคอบก็ย้ายมาเป็นหัวหน้าช่างตัดเสื้อที่นี่ครับ แม้ว่ากางเกงของลีวายจะแพงกว่ากางเกงทั่วไป เพราะผลิตยากกว่า แต่คนงานเหมืองและคาวบอยต่างก็อยากได้มากๆเลยครับ
ลีวายเริ่มโฆษณากางเกงของเขาไปทั่วประเทศ ไม่นานกางเกงของเขาก็โด่งดังเป็นพลุแตกครับ แค่ปีแรกก็ขายไปได้กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ตัวแล้วครับ ปีต่อมาก็ขายได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าร้อย ตัวเลยทีเดียว ทำให้ลีวายกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตาเลย กางเกงยีนของลีวายเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า กางเกงรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ของเขาก็โด่งดังไปทั่วโลก ลีวาย สเตราส์เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสาม ปี ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ครับ เขาทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้มากมาย นอกจากธุรกิจแล้ว เขายังบริจาคเงินสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ มากมายเลยครับ และแม้ว่าลีวายส์จะจากไปแล้ว แต่บริษัทลีวายส์ก็ยังคงดำเนินธุรกิจต่อไป จนถึงทุกวันนี้ บริษัทลีวายส์ก็ยังคงเป็นบริษัทผลิตกางเกงยีนส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพนักงานเป็นหมื่นคน และมีสาขากว่า หนึ่งร้อยสิบ ประเทศทั่วโลกเลยครับ
สมกับสโลแกนของบริษัทที่ว่า คุณภาพไม่เคยตกยุคจริง ๆ เลยใช่ไหมครับ เรื่องราวของลีวาย สเตราส์สอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหน หรือต้องเจอกับความลำบากอะไร แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และซื่อสัตย์ในสิ่งที่ทำโอกาสดีๆ ก็จะเข้ามาหาเราเสมอครับ
เป็นยังไงบ้างครับ กับประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ แบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย